นะครับช่วงเจ้าของฟาร์มไปดูแลลูกค้านะครับเ,เราก็สวรมรอยเป็นนักคัดปลาต้องใสยแล้วไปแล้วนะครับอันนี้หนึ่งตัวนะฮะน,นี่นะโอสวยมากอันนี้เป็นปลาหนักนะครับไทเกอร์ไทเกอร์หนึ่งตัว วันนี้คีิปกระโดงน่าจะไม่สวยนิดหนึ่งนะครับผมก็ดูมาจากน้องปันนะครับน้องปันเป็นคนแนะนำนะฮะว่าให้ดูปลาประมาณไหนเราก็ยังไม่คล่องนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็พอมีเบสิกจากการเลี้ยงปลาคาร์ฟมาสิบปีก็พอดูได้นิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะตัวนี้ก็องศาของหางน่าจะเอ็นไปข้างหลังเยอะไปนิดหนึ่งนะครับคีิปกระโดงก็นิดหน่อย ที่ขวานสวยงามครบนี่ลจอนี่นะฮะอ่าอไปแล้วครับสี่ตัวลโจนี่เลือกได้ไวมากเลยครับสี่ตัวอย่างรวดเร็วเดี๋ยวค่อยไป <laughs> คัดอีกรอบหนึ่งคัดที่สีก่อนแล้วก็ค่อยไปคัดที่เอ่อคุณภาพีทีเราคัดแล้วเราก็จะเอาไว้ที่นี่ก่อนนะับฝากไว้ก่อนนะฮะให้เขาปรับสภาพนิดนึงนะฮะ แล้วเราก็จะมารับอันอีกทีหนึง่งเดี๋ยวฝากเขาขุดไว้ก่อนลูกลวัวอากาศวันนี้น่าจะมี42 I'm <laughs> hurting